นิมิตมหัศจรรย์ บนโลกที่เราอาศัยอยู่นี้มีเรื่องราวแปลกประหลาดที่นอกเหนือจากความเป็นไปตามธรรมชาติ เรื่องราวที่จะเล่าสู่ท่านฟังต่อไปนี้ก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งซึ่งได้เกิดขึ้นแล้วของบุรุษผู้หนึ่งนามว่า ไพศาลแสนชัยผู้ที่มีคนเรียกขานกันว่าหนุ่มตาทิพย์ เพราะนายไพศาลแสนชัยมีนิมิตมหัศจรรย์มีสัมผัสที่6และยิ่งไปกว่านั้นเขาเป็นที่รู้จักและยอมรับของเทวโลก หลักในทางพระพุทธศาสนานั้นเชื่อถือในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดและถือว่าคนเราทุกคนล้วนแต่เกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วนตามกฎแห่งกรรม ดังพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งพำนัก การเสนอมิติมหัศจรรย์ของนายไพศาลแสนชัยที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้มีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานไว้แล้วทุกเรื่องมิได้มีเจตนาให้ท่านเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะเรื่องราวเหล่านี้ก็ได้เกิดขึ้นแล้วและมีจริง แต่เกิดขึ้นเฉพาะบุคคล ดังพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าเป็นปัจจตังคือเรื่องที่รู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น เชิญท่านเข้าสัมผัสเรื่องราวของนิมิตมหัศจรรย์ได้แล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง นิมิตพิศวงของไพศาลแสนชัยดอนเจดีเป็นผู้ดำเนินรายการก็กลับมาพบท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ เมื่อตอนที่แล้วกล่าวถึงครูบาคันธาพญาพิงคราชและไพศาลแสนชัยได้พาไพศาลแสนชัยไปในลักษณะเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา คือลักษณะปลิวหรือเหาะขึ้นไปกับท่านทั้งสองอย่างรวดเร็วและก็ได้เหาะหรือปลิวขึ้นไปไกลพอสมควรท่านทั้งสองก็ได้พาลงไปที่สถานที่แห่งหนึ่งสถานที่แห่งนั้นเป็นลานกว้างมีผิวพื้นเป็นสีเขียวขจีและเมื่อทั้งสามลงถึงพื้นแล้วครูบาและพญาพิงคราชก็สั่งให้ไพศาลหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งและพญาพิงคราชก็บอกว่าสูเอ๋ยมาถึงที่นี่แล้วสูเจ้าเห็นอะไรบ้างขอให้สังเกตให้ดีและในขณะเดียวกันนั่นเองครูบาคันธาและพญาพิงคราชก็ได้พาไพศาลเดินทางไปข้างหน้าพ้นจากแนวเขตที่เป็นวงกลมก็มีศาลาและถนนอีกเส้นหนึ่งต่อจากแนวถนนที่เป็นวงกลมและก็มีศาลาอยู่ตรงหัวถนนทั้งซ้ายและขวาศาลาทั้งสองนี้ปลูกติดกับพื้นแต่ศาลาทรงไทยที่เห็นนั้นแปลกกว่าศาลาที่มีอยู่ในโลกมนุษย์ ครูบาคันธาและพญาพิงคราชได้พาไพศาลเข้าไปในศาลาหลังซ้ายมือก่อนเมื่อเข้าไปถึงศาลาสังเกตว่าในศาลามีการเตรียมเก้าอี้ไว้ก่อนแล้ว3ตัว และเมื่อเห็นชายคนนั้นเห็นครูบาคันธาและพญาพิงคราชเข้ามาก็ได้นิมนต์และเชิญคณะของผมเข้าไปนั่งที่เก้าอี้เสร็จแล้วชายผู้นั้นก็นั่งคุกเข่าไหว้ยังครูบาคันธาและพญาพิงคราชพร้อมทั้งผมและตัวผมก็ยกมือไหว้ตอบชายแก่คนนั้น ครูบาคันธาก็บอกว่าน่าจะให้คนอยู่ทางศาลาขวามือมาพบกันบ้างก็ดีเหมือนกัน จากนั้นพญาพิงคราชก็ได้เอ่ยกับชายแก่ที่อยู่ในศาลาหลังนั้นว่าให้ไปบอกคู่ของเจ้ามาพูดพร้อมกันที่ศาลานี้เถอะ ชายแก่คนนั้นเมื่อได้ยินพญาพิงคราชพูดเช่นนั้นรู้สึกว่ามีความตื่นเต้นจึงได้กระวีกระวาดรีบไปบอกชายแก่คนที่อยู่ศาลาตรงข้าม นี่เป็นความเดิมเมื่อตอนที่แล้วนะครับ ขอเชิญท่านที่ศาลาทั้งสองหลังนี้คืออะไรบอกไปด้วย ศาลาตาและตื่นใจกับปราสาทแต่ละหลังไม่ใช่น้อย พอคณะของผมอันมีครูบาคันธาพญาพิงคราชเดินผ่านบ้านหรือปราสาทหลังแรก พลันผมก็ได้ยินเสียงดนตรีแห่ ซึ่งเสียงดนตรีนี้ผมจำได้ว่าเป็นเสียงดนตรีของทางภาคเหนือโดยเฉพาะในเขตลานนาไทยคือลำพูนเชียงใหม่ลำปางแพร่น่านเชียงรายเป็นต้น ผมจำเสียงได้ก็เพราะเป็นเสียงของสล้อซอปีครุยกลองชิงการเล่นหรือการบรรเลงเป็นเพลงที่ไพเราะสนอหูกับผมเอามากๆโดยสภาพบรรยากาศทั่วไปในแดนแห่งนี้เป็นที่สงบร่มเย็นทั้งภายนอกและภายในผมเชื่อแน่ว่าถ้าใครได้ไปถึงดินแดนแห่งนี้แล้วความคิดที่อยากกลับมาคงจะไม่มี ครูบาคันธาและพญาพิงคราชได้พาผมเดินผ่านบ้านหรือปราสาทจตุรมุขนั้นมาหลายหลังต่อหลายหลัง ระยะที่กำลังเดินกับท่านครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราช ทั้งสองท่านก็ได้ช่วยให้กำลังใจผมเกี่ยวกับงานเรื่องนิมิตเพราะท่านรู้ว่าวาระจิตของผมกำลังท้อถอย ซึ่งผมรับคำท่านไว้ว่าจะทำต่อไปและตั้งใจทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท่านทั้งสองได้พาผมเดินผ่านปราสาทหรือบ้านผ่านมาเรื่อยๆ จนมาถึงหน้าบ้านหรือปราสาทหลังหนึ่งและหยุดอยู่ณที่นั่น และเมื่อหยุดผมสังเกตขึ้นไปบนบ้านหรือปราสาทจตุรมุขหลังนั้น เห็นชายชราวัยสัก70กว่าๆกำลังยกมือขึ้นไหว้พร้อมกับอาราธนานิมนต์ครูบาคันธาและพญาพิงคราชขึ้นไปข้างบนปราสาทหลังนั้นและผมก็ได้ขึ้นตามไปด้วย ผมได้เห็นชายชราอย่างเต็มตาเป็นคนรูปร่างสูงใหญ่ไว้ทรงผมแสกกลาง ริมฝีปากมีหนวดยาวถึงมุมปากสวมเสื้อแขนยาวเลยศอกขึ้นมานิดหนึ่งสีกรมท่ากางเกงเหมือนกับกางเกงขาก๊วยสีฟ้าอ่อน พอมาถึงข้างในปราสาทนั้นครูบาคันธาและพญาพิงคราชพร้อมทั้งผมก็ได้นั่งบนเก้าอี้ที่มีการเตรียมไว้ล่วงหน้าแล้ว จากนั้นชายชราคนนั้นก็ได้นั่งคุกเข่าลงต่อหน้าคณะผมประมาณ2 วาแล้วกราบลง เมื่อกราบเสร็จแล้วชายชราคนนั้นได้พูดออกมาว่า ตัวผมมีความปิติยินดีที่ท่านครูบาคันธาและท่านพญาพิงคราชพานายไพศาลมาพบกับตัวผมในครั้งนี้ เพราะผมจะได้พูดถึงเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับความเป็นไป เมื่อสมัยที่ตัวผมยังอยู่ในโลกมนุษย์ว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไร ผมไพศาลแสนชัยได้เรียนถามขึ้นว่า เรื่องนั้นเป็นเรื่องอะไร เรื่องนั้นเป็นเรื่องของการก่อสร้างและอัญเชิญพระธาตุขึ้นสู่ดอยสุเทพ พูดมาถึงตอนนี้ทำให้ผมมีความดีใจที่จะได้รับฟัง พญาพิงคราชพูดขึ้นว่า ก่อนจะเล่าขอให้บอกชื่อของสูให้คนของข้าคือไพศาลรู้หน่อยเพราะไพศาลยังไม่รู้จักชื่อสูเจ้าสำหรับตัวข้าและท่านครูบารู้จักชื่อสูแล้วไม่ต้องบอกก็ได้ พูดเสร็จครูบาคันธาและพญาพิงคราชพร้อมกับชายแก่คนนั้นก็หัวเราะขึ้นพร้อมๆกัน แล้วชายคนนั้นก็ได้หันมาพูดกับตัวผมพร้อมยิ้มอย่างเมตตาว่า รู้จักอุยไหม คือหมายความว่ารู้จักตาไหม ผมพูดว่า ไม่รู้จักครับ อยากรู้จักไหม อยากรู้จักครับผมพูดขึ้นอีก ชายชราคนนั้นก็ได้หัวเราะขึ้นมาอย่างดังและก็พูดว่า ต่อไปนี้ตัวอุ้ยจะได้บอกชื่อและเล่าเรื่อง การอัญเชิญและก่อสร้างพระธาตุดอยสุเทพให้กับไพศาลฟังนะ ไพศาลอยากรู้ไหม ผมรีบตอบทันทีว่าอยากรู้ครับ ครูบาคันธาพญาพิงคราชชายชราคนนั้นก็ได้หัวเราะขึ้นพร้อมกันอีก เอาละเมื่ออยากจะรู้ก็จะเล่าให้ฟัง ฟังให้ดีนะหลานไพศาล ชายชราคนนั้นพูดขึ้น อุ้ยหรือตามีชื่ออยู่ในโลกมนุษย์ว่า ผ้าขาวยอด เป็นผู้หนึ่งที่ได้อัญเชิญพระบรมธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นสู่ดอยสุเทพโดยการเสี่ยงอธิษฐานขึ้นบนหลังช้างมงคล ตัวอุ้ยจะเล่าให้ไพศาลฟังโดยเฉพาะเรื่องหมู่คนต่างๆที่ได้อัญเชิญพระธาตุ เฮ้อ เรื่องราวต่างๆของพระธาตุดอยสุเทพคนส่วนมากก็ยังไม่รู้ว่ามีใครบ้าง ชีปะขาวยอดหรือผ้าขาวยอดซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกว่าคุณตายอดนะครับ เสร็จแล้วคุณตายอดก็ได้เล่าเรื่องให้ผมฟังมีดังนี้ พระเจ้ากือนาได้บรมธาตุมาแล้วและตั้งใจจะนำพระบรมธาตุนี้ไปประดิษฐานไว้ที่ไหนสักแห่งเพื่อที่จะได้เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนต่อไปในภายหน้า คุณตายอดพูดแล้วนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดออกมาว่า วันที่พระเจ้ากือนาอัญเชิญนั้น พระเจ้ากือนาก็ได้ใช้ข้าวตอกดอกไม้เป็นของขาวทั้งสิ้นได้บอกกล่าวแก่เทพพยดาทั้งหลายให้รับรู้รับทราบในการเสี่ยงสัจจะอธิษฐานหาสถานที่ที่จะสถิตของพระบรมธาตุที่แท้จริง เสร็จแล้วก็หยาดน้ำหรือกรวดน้ำลงดินตรงบริเวณแผ่นดินในเมืองเพื่อให้แม่พระธรณีและโลกทั้งสามรับรู้รับทราบ เสร็จแล้วก็ได้อัญเชิญพระบรมธาตุใส่แอบหรือพระอบทองคำขึ้นบนหลังช้างเผือกที่มีชื่อว่าพญาเรืองเครื่องแก้วคชสาร ช้างเผือกตนนั้นก็บ่ายหน้าตรงไปยังดอยสุเทพเดี๋ยวนี้ ฝ่ายหมู่คนทั้งหลายซึ่งส่วนมากก็เป็นเสนาอมาตย์นางสนมของพระเจ้ากือนาก็ได้ตามหลังช้างเผือกตัวนั้นไปด้วยซึ่งหมู่คนเหล่านี้พระเจ้ากือนาเป็นคนจัดไปซึ่งส่วนมากก็เป็นคนมีศีลมีธรรมทั้งนั้น คนที่พระเจ้ากือนาได้จัดให้ตามหลังช้างเผือกเพื่อเสี่ยงอธิษฐานหาที่สถิตของพระบรมธาตุนั้นมีอยู่55คน รวมทั้งพระเจ้ากือนาด้วยก็56คน ทั้งนี้เป็นไปตามความดำริของพระเจ้ากือนาเองว่า เราได้อัญเชิญพระธาตุเพื่อเสี่ยงอธิษฐานหาที่อยู่หรือที่สถิตของพระบรมธาตุที่แท้จริงด้วยเหตุว่าเป็นพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้าโคตมะ ซึ่งพระพุทธองค์มีบุญคุณแก่โลกทั้งสาม56ข้อดังนั้น ก็ต้องจัดคนตามหลังช้างเผือกไปเท่าคุณของพระเจ้าซึ่งบุคคลทั้ง56คนนั้นตัวอุ้ยตายอดจะบอกให้ไพศาลจำไว้ให้ดีนะ 1. พระเจ้ากือนา 2. ตัวข้าคือพ่อผ้าขาวยอด 3. พ่อผ้าขาวสาย 4. ปู่เจ้าหมื่นเงินทอง 5. ปู่เจ้าหมื่นเงินยศ 6. ปู่เจ้าหมื่นเงินวาด 7. ปู่เจ้าแสนหง 8. ปู่เจ้าวังย่อดิน 9. ปู่เจ้าโพง 10. ปู่เจ้าจันหน้าขาว 11. ปู่เจ้าปวน 12. ปู่เจ้านวล 13 ปู่เจ้าต๊อด 14 ปู่เจ้าสอนยัง 15 ปู่เจ้าขมูล 16 ปู่เจ้าอิน 17 ปู่เจ้ายืน 18 ปู่เจ้าคำยอด 19 ปู่เจ้าขุนเมฆ 20 ปู่เจ้าบุญตัน 21 ปู่เจ้าเมืองแก้ว 22 ปู่เจ้าแสนวง 23 ปู่เจ้าแสนบท 24 ปู่เจ้าเมืองบุญ 25 ปู่เจ้าฟ้ามน 26 ปู่เจ้าหยาดฟ้ารั่ว 27 ปู่เจ้าแย้ม 28 ปู่เจ้าคำอาง 29 ปู่เจ้าเพชรฝน 30 ปู่เจ้ายังจิ้งรีด 31 ปู่เจ้าแสน 32 ปู่เจ้าบุญปัน 33 ปู่เจ้าเมืองตุ่น 34 ปู่เจ้าเมืองจาน 35 ปู่เจ้าเมืองดี 36 ปู่เจ้าห่อนอ่อนพิง 37 ปู่เจ้าอินถาฟ้ามืด 38 ปู่เจ้าคำยวง 39 ปู่เจ้าแม่นตาทิพย์ 40 ปู่เจ้าอินอาบไฟ 41 ปู่เจ้าผาด 42 ปู่เจ้าแสนทิ 43 ปู่เจ้าเมืองวง 44 ปู่เจ้าจัด 45 ปู่เจ้าแยง 46 ปู่เจ้า ผัดกึมยิ้ม 47 ปู่เจ้าชื่นมือสัน 48 ปู่เจ้ายอด 49 นางเขียวแอ่นฟ้า 50 นางพุทธิมา 51 นางพุทธิธร 52 นางนวล 53 นางจ้อยพันข้าว 54 นางมุดดำดิน 55 นางคำโย 56 นางบัวคำ ทั้ง 56 คนนี้ส่วนมากก็เป็นคนใจดี มีศีลธรรมทั้งนั้น มีเพียงบางคนที่ยังมีจิตใจร้ายเป็นบางครั้ง และได้ทำกรรมอันเป็นบาปหนักลงไป ในระหว่างที่ได้อัญเชิญพระบรมธาตุขึ้นสู่ดอยสุเทพ ซึ่ง ตัวตายอดจะได้เล่าให้ฟังในคราวนี้แหละ สำหรับผู้หญิงที่นำไปด้วยนั้น เอาไว้ใช้หาบน้ำเลี้ยงหมู่คนที่ไปด้วย น้ำที่ดื่มกินกันในระหว่างทางขึ้นดอยนั้น ก็ใช้น้ำห้วยและน้ำที่ซึมออกมาจากก้อนหินเป็นส่วนใหญ่ ในระหว่างที่ช้างเผือกนำพระบรมธาตุขึ้นสู่ดอยสุเทพนั้น ซึ่งแสดงถึงพระบรมธาตุจะต้องสถิตอยู่บนดอยนี้ อันที่จริงถ้าจะปล่อยตามวิสัยช้างจริงๆช้างเผือกตัวนี้จะไม่เดินขึ้นสู่ดอยสุเทพเป็นแน่แท้แต่อันนี้เป็นเพราะอำนาจแห่งพลานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระบรมธาตุและอำนาจดลบันดาลของเทพยดาตลอดทั้งโลกทั้งสามได้พร้อมใจกันช่วยดลจิตใจให้ช้างเผือกตัวนี้เดินทางไปสู่สถานที่ที่พระบรมธาตุควรสถิตอยู่ ดังนั้นช้างเผือกตัวนี้จึงเดินทางไปสู่สถานที่ยอดดอยสุเทพดังกล่าว นี่นะไพศาล ในระหว่างการเดินทางขึ้นดอยสุเทพนั้น ได้มีคนบางคนได้ทำบาปกรรมโดยความตั้งใจ ซึ่งเรื่องนี้แม้พระเจ้ากือนาก็ยังไม่มีโอกาสได้รู้เช่น เรื่องราวของปู่เจ้าคำอางปู่เจ้าเพชรฝนปู่เจ้ายังจิ้งหรีด ซึ่งทั้งสามคนเป็นเพื่อนกัน และได้กันสมคบกันล่าสัตว์เหล่านี้ให้จนมุม และเมื่อจับสัตว์เหล่านั้นได้แล้ว ก็ได้ทำการมัดแข้งมัดขาและได้ทำการทรมานโดยวิธีการต่างๆนานาเช่น จับสัตว์เหล่านั้นมัดตามัดตีนและก็เอาลูกหินใส่คอให้หนักๆแล้วก็ปล่อยสัตว์เหล่านั้นไป ซึ่งจากการที่ทั้งสามคนทำลงไปนั้นเป็นการนำความทุกข์ทรมานสัตว์เหล่านั้นเป็นอย่างยิ่ง เพราะสัตว์บางตัวก็วิ่งหรือเดินไปถูกโขดหินตามหน้าผาได้รับบาดเจ็บไปสัตว์บางตัวก็เดินตกเหวตายไปก็มี ในครั้งนั้นสัตว์ตายไปกับมือบุคคลทั้งสามนับเกือบ10 กว่าตัวยิ่ง ปู่เจ้าคำอางยิ่งทำบาปกรรมหนักกว่าเขาคือเมื่อจับสัตว์มาได้เช่นไก่ป่าก็จะเอาลูกหินทุบที่ลูกในตาไก่ป่านั้นจนลูกในตาของไก่นั้นทั้งสองข้างแตก ยิ่งจะทำให้ปู่เจ้าคำอางมีความดีใจมาก และเมื่อปล่อยไก่ป่านั้นออกไปไก่ป่าก็จะได้รับความทุกข์ทรมานจากลูกในตาที่บอดและต้องทนทุกข์ทรมานในการหากินไม่ได้อีกซึ่งเจ้าปู่คำอ่างนี้ก็ได้ทุบในตาของไก่ป่าในครั้งนั้น ตัวคุณตายอดได้พูดมาถึงที่นี้แล้วก็หยุดไป จากนั้นก็ได้เล่าถึงการเสี่ยงอธิษฐานพระบรมธาตุซึ่งได้อัญเชิญขึ้นบนหลังช้างเผือกนั้นว่า ช้างเผือกอันเป็นช้างมงคลตัวนั้นได้นำพระบรมธาตุขึ้นสู่บนดอยสุเทพ ในปัจจุบันช้างเผือกตัวนี้ก็ได้แผดเสียงคือส่งเสียงขึ้นมาอย่างดัง3 ครั้งและก็เอาเท้าขวาข้างหน้ากระทืบในผืนธรณีหรือแผ่นดินที่บริเวณนั้น3 ครั้ง แล้วได้ทำประทักษิณที่บริเวณแผ่นดินที่นั้นอีก3 รอบ จากนั้นช้างเผือกตัวนี้ก็ได้หมอบตัวลง ข้างฝ่ายพระเจ้ากือนาผู้เป็นประธานก็ทราบได้ทันทีว่า สถานที่แห่งนี้จะเป็นที่สถิตของพระบรมธาตุแน่แล้วจึงได้นำเอาพระบรมธาตุลงจากหลังช้างเผือกตัวนั้น พอพระธาตุได้ถูกอัญเชิญลงจากหลังช้างเผือกตัวนั้น ช้างเผือกก็ได้ลุกขึ้นและก็เดินไปทางทิศตะวันตกของดอยสุเทพนั้น แล้วไปถ่ายหนักและถ่ายเบา แล้วก็ล้มลงสิ้นใจตายอยู่ตรงนั้น ซึ่งเรื่องนี้ทางโลกมนุษย์เขารู้ดี ส่วนพระเจ้ากือนา ก็ได้รับสั่งให้หมู่คนที่ตามกันมาให้ขุดหลุมลึก8 ศอกกว้าง3 วา3 ศอกปลาย คือ3 ศอกกว่าๆแล้วก็ได้ปรับปรุงดินที่นั้นด้วยน้ำอบน้ำหอมอย่างดีแล้วเอาแก้วแหวนเงินทองที่พระองค์นำไปด้วยคือสร้อยข้อมือทองคำสร้อยเท้าทองคำน้ำหนักอย่างละ10 บาทบรรจุไว้ในหลุมนั้นแล้วได้สละสลุงคือสงน้ำด้วยน้ำอบน้ำหอม เมื่อพระองค์สงน้ำแล้วก็ให้หมู่เสนาอามาตย์ที่ติดตามมาสงน้ำต่อไปจนหมดทุกคน เสร็จแล้วก็ได้อัญเชิญพระบรมธาตุลงในหลุมนั้นแล้วเอาหินทับไว้ บนหินนั้นก็สร้างเป็นเจดีย์ครอบพระบรมธาตุไว้จากนั้นพระเจ้ากือนาพร้อมทั้งศรัทธาหมู่คนที่ขึ้นตามมาก็ได้กราบไหว้สวดมนต์เพื่อบูชาและรำลึกนึกถึงพระพุทธคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อไหว้พระสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้ากือนาก็ได้บอกให้หมู่คนที่ตามกันมาว่าอ้าวสูเจ้าทั้งหลายเอ๋ย คือพวกเจ้าทั้งหลายบัดนี้พวกเราก็ได้พบของดีของวิเศษแล้วซึ่งถือว่าเป็นแก้วสารพัดนึกของเรา ใครอยากจะได้รับความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า ก็ให้เสี่ยงสัจจะอธิษฐานเอาเองนะ แล้วก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจอธิษฐานเอาบุญเป็นที่ตั้ง และให้เอาพระนิพพานเป็นที่พึ่งสุดท้ายใครอยากจะเป็นอะไรก็ให้อธิษฐานเอาตามใจชอบนะ แต่คำอธิษฐานนั้นอย่าให้ผิดทำนองครองธรรม ด้วยเหตุนี้ ทุกคนในที่นั้น ก็ได้ตั้งอกตั้งใจเสี่ยงอธิษฐานตามกำลังบุญบารมีของใครของมัน บางคนก็ขอให้ได้เกิดมาเป็นพระภิกษุสงฆ์เพื่อมาขจัดขัดเกลากิเลสต่อไป บางคนก็ขอให้ได้เกิดมาร่วมกัน บางคนก็ขอให้ได้มาเกิดเป็น คู่ป้องหรือสามีภรรยากัน กาลเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ทุกคนก็ได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารหลายภพหลายชาติแล้ว มาจนถึงภพปัจจุบัน ทุกคนก็ได้ไปเกิดอยู่ในโลกมนุษย์เป็นส่วนมาก และเป็นไปตามแรงกรรมดีกรรมชั่วของแต่ละคนที่ได้ทำไว้ในทุกภพทุกชาติที่เกิดมา
ชีวิตมนุษย์นั้นสุดจะคิด แต่ละชีวิตไม่ผิดนาวา จะลอยถอยหลังหรือเหินเดินหน้า ด้วยวาสนาสร้างมาแต่หลัง
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ นิมิตมหัศจรรย์อันน่าพิศวงของไพศาลแสนชัยนั้นเป็นบทพิสูจน์เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนในด้านวิทยาศาสตร์ แต่มีหลักฐานที่ได้บันทึกไว้ว่า มีหลายต่อหลายคนทั้งคนไทยและต่างประเทศ ซึ่งนับถือศาสนาที่แตกต่างกัน สามารถย้อนระลึกถึงอดีตชาติได้ นิมิตมหัศจรรย์วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
ชาติหนึ่งพึงรู้ ใครจะอยู่ค้ำฟ้า มุ่งใจใฝ่หา ศรัทธา และไมตรี ทุกคนต้องตาย ร่างกายเป็นผี สถิตแต่ชั่วดี ไม่มีวันดับสูญ